ส่งงานครับ Hino Mega FC นะ212นะฮะ อันนี้ตีคอหอนนะครับพร้อมยัดแป๊บหม้อพักเดิมนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ จะหอนไหม <laughs> ไม่มีปลายนะปลายไม่อยู่ข้างในนะ เดี๋ยวลูกค้าไว้ทำรอบหน้าเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ